คือจริงๆนะต้องไม่ต้องอาจารย์เบียร์หรือแพรรี่พูดนะ มาพูดฉันว่า มาพูดว่า ยมบาลมากระซิบเนี่ย ฉันก็ไม่ฟังแล้วเธอ ฉันก็ไม่ฟังแล้วนะ จะฟังได้ยังไงเธอยมบาลมากระซิบ คนฟังนี่คือ ไม่ใช่แล้วนะเธอ อ๋อหลวงพ่อดีโอ้ยหลวงพ่อ หมอบีจะรอดไหมคะแม่ ไม่รู้เลยเธอ ถ้าไม่ผิดมีหลักฐานก็รอดอะ ถ้าผิดก็ไม่รอดอะ มีอยู่แค่เนี้ยเธอไม่ได้เข้าพูดเข้าข้างนะคือพูดเป็นกลางๆ พูดเป็นกลางๆแต่ว่าที่หมอปลายพูดสุดท้ายเลยอ่ะฉันไม่โอเคด้วยอ่ะวันสองวัน ที่จะมีอะไรแข็งๆใหญ่ๆ ที่ไม่เคยใช้อะไรเงี้ย มีท่านโยมเป็นฉันอันนั้นฉันไม่ฉันไม่อันนั้นนะรับไม่ได้เลยสุดท้ายอ่ะขนองไปขนองปากไปนิดหนึ่ง คือมันไม่มีใครทำอะไรจริงแล้วก็ออกมาพูดเรื่อยเปื่อย หนูกลัวเลยใช่ไหมจริงๆหนูมันไม่ควร พูดได้ยังไงเธอ อย่างนั้นใครก็พูดได้สิถ้าไม่ผิดอ่ะ จะพูดให้มันเกิดความอะไรต่ออะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ ท่านโยมครับเป็นหน่วยข่าวกองโถท่านโยมบาลมีจริงนะ <coughs> เออ ท่านจริงๆท่านโยมมามีจริงนะเธอฉันเคยนิมิตถึงท่านโยมเลย นี่พูดไม่ได้พูดโกหกตอแหลนะฉันไม่เอาเรื่องท่านโยมมาพูดเล่นนะ ฉันน่ะ เมื่อก่อนสามสิบกว่าปีอ่ะตอนที่ตอนที่เตี่ยฉันน่ะ ตอนที่เตี่ยฉันน่ะอยู่เพชรบูรณ์ใช่ไหมอยู่คนเดียวอ่ะ ฉันก็หลับหลับตื่นตื่นตีห้าหลับหลับตื่นตื่นตีห้าเป็นนิมิตเป็นอะไรต่ออะไรตั้งแต่ตอนนู้นน่ะ ใช่ไหม แล้วตอนนี้ ก็ มันมันเหมือนหลับหลับตื่นตื่นเหมือนฝันเหมือนนิมิตเหมือนอะไรฉันก็เรียกไม่ถูกนะมันเหมือนฝันแต่มันมันเหมือนเรื่องจริงอ่ะ บอกมีงูตัวหนึ่งลอยมาแล้วมีผู้ชายคนนี้ยืนอยู่บนหลังงูถือเชือก ควบงูมา แล้วมาใกล้ๆเสร็จปุ๊บเป็นผู้ชายคนหนึ่งถอดเสื้อใส่ใส่กางเกงเตี่ยวสีแดง ฉันตกใจตื่นตอนนั้นอะเกือบรุ่งเช้าแล้วตีห้า พอตื่นมาเสร็จปุ๊บก็ ตกใจไงอุ๊ยเราจะเป็นไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวจะเป็นไรไหมก็รีบเข้าส้วมใช่ไหม ราดน้ำ แก้ฝันฝันร้ายกลายเป็นดีนะฝากก็ฝากโศกไปอะไรเงี้ย เขาบอกกันว่าให้แก้ฝันแบบนั้นใช่ไหม เราก็เราก็อ้าวโอเคเสร็จว่าออกมาก็ใจไม่ดีตอนนั้นมันยังไม่มีโทรศัพท์ยังไม่มีอะไรต่ออะไรใช่ป่ะ ก็พอเสร็จแล้วเนี่ย พอเสร็จแล้วเนี่ยมีคนโทรเข้ามาตอนประมาณเจ็ดโมงบอกว่า เตียนะตกกระไดไม่รู้สึกตัวแล้วอยู่เพชรบูรณ์เรา แวบเลย หมดเวลาของเตี่ยฉันแล้วไหมทำไมฉันฉันฝันเห็นท่านยมครั้งเดียวครั้งแรกในชีวิต ฉันถึงเชื่อว่ายมบาลมีจริง แต่ยมบาลจะมากระทรงกระซิบอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่จริง หลอน หลอน ถ้าจริงถ้าเขาไม่ได้โกหกก็แสดงว่าจิตเขาหลอนหลอกตัวเอง จริงๆมันมีอย่างนี้นะมันมีคนคนไม่ได้โกหกนะแต่ว่าเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองนึกมาตลอดว่าเป็นความจริง เหมือนร่างทรงอย่างเงี้ย บางทีไม่ได้ ฉันเข้าใจนะร่างทรงบางคนเนี่ยคุมตัวเองไม่ได้เพราะว่า จิตมัน มันคุมจิตตัวเองไม่ได้ก็เลยแสดงออกมาต่างๆนานาเข้าใจหลอนตัวเองหลอกตัวเองว่ามีแบบนี้มีแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจได้ตรงนั้นนะตามหลักวิทยาศาสตร์อะ แต่ถ้าเกิดว่าบอกว่ามาบอกจริงๆแล้วก็ อย่างเงี้ยมันมันก็จะกลายเป็น มีอยู่สองอย่างที่เหมือนที่ตินก็พูดอ่ะ อาจารย์ตินก็พูดอ่ะมีอยู่สองอย่างก็คือหลอนประสาทหรือไม่งั้นก็ หลอกลวงมีอยู่สองอย่าง เราก็ไม่รู้ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งอะนะ แต่ถามว่าช่องทางที่ท่านยมจะมาพูดเนี่ยมากระซิบเนี่ยเป็นไปได้ไหม ท่านยมพยายมคือพยาบาลจำพวกเอ้ยเออไม่ใช่พยาบาล <laughs> คือเทวดาจำพวกหนึ่งนะแล้วมนุษย์เรายังรักโลภโกรธหลงยังขายของยังเกี่ยวกับเรื่อง อะไรอยู่อะไรอยู่เลยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ คือลงสาริกาลิ้นทองไหมลงลงหน้าหน้าทองไหมลงแต่ว่าก็ต้องขยันหมั่นเพียรด้วย ฉันน่ะ ฉันก็จะไปลงเนี่ยเดี๋ยวจะไปลง อนาคตวงการบันเทิงของเป๊กหรอ คือเป๊กออกมาขอโทษคนนั้น แล้วก็เป๊กก็บอกเมา ไม่เห็นจะต้องฉันว่าวงการบันเทิงของเป๊กก็ก็คือก็คือ เหมือนเดิมนะฉันว่านะสำหรับฉันนะ สมมุติว่าคนคนหนึ่งอ่ะมีอาชีพเป็น โอ้ยแพรีดอก มีอาชีพเป็นเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วเวลาเมา มันเปลี่ยนนิสัยไปช่วงหนึ่งมันต้องลาออกจากอาชีพนั้นเลยเหรอบางทีมันไม่ใช่ป่ะ ถูกไหม แล้วคนนั้นก็เกินเหตุแล้วมีไม่มีมีสิทธิ์พกอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ย เออต่างคนต่างขอโทษอะไรมันมันผิดมันพลาดได้มนุษย์อ่ะ มันผิดมันพลาดได้หมดแหละ อ่า ย่าเคยเล่าให้ฟังฉันก็ไม่ฉันก็ จริงๆฉันก็เชื่อว่ายมบาลมีจริงนะ เชื่อมาแต่ไหนแต่ไรเพราะว่าเราเราคือคนพุทธอะนะ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บนั้นเราก็ไม่เคยคิดนะว่าจะฝันเห็นยมบาลได้อะสามสิบกว่าปีแล้วตอนเตี่ยฉันนั่นน่ะเตี่ยฉันตกกระไดอยู่เพชรบูรณ์แล้วฉันฝันเห็นแล้วเตี่ยฉันก็ไปจากไปไง อภัยกันอภัยเธอเธอทุกทุกอย่างนะเธอ อภัยกันได้ ใช่ไหม เป๊กเขาก็แบบเออบางทีอาจจะไปไปทำก่อนไปอะไรก่อนอะไรเงี้ยด้วยความที่เมาหรืออะไรต่ออะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้คนเมาอ่ะ ใช่ไหมล่ะ เราก็เขาก็ออกมาขอโทษแล้วอะเขาก็ไอสิ่งที่เขาเมาก็ ตรงเนี้ยหน้าเกือบเสียโฉมอะแต่ถ้าเกิดต่ำอีกหน่อยนี่คือคอเลยนะ ตาจะชี้ไหม ทำไมคน ฉันตาฉันไม่ชี้นะเธอ คิ้วยกแต่ตายังเหมือนเดิมนะ อืม บางคนก็ชอบให้มันชี้กว่านี้มันแล้วแต่คนชอบ ฉันชอบเท่านี้กำลังดี สวัสดีทุกคนจริงๆเธอบางทีมนุษย์เนี่ยมันก็มีโอกาสผิดมั่งถูกมั่งมันคือมนุษย์นะเธอ อืมมันคือมนุษย์นะ ใช่ไหม มันก็ มีอะไรที่ เธอเธอเคยเห็นมนุษย์ทำถูกทุกอย่างไหม ไม่ถูกขนาดเป็นพระเป็นฆราวาสยังทำยังเป็นพระยังทำผิดเยอะเลย ขนาดมีพระเหลือง มีพระเหลืองแล้วอยู่ในแบบ อยู่ในเขตวัด ถูกไหมมันก็ มันยังทำผิดได้เลยมนุษย์ หมอบีใช่ไหมรู้เท่าที่ทุกคนรู้เลยเธอ อืม อืม ฝันเห็นธรรมดาเทวดาฉันก็ไม่เคยฝันเห็นนะแต่ฉันเคยฝันเห็นสวรรค์ครั้งหนึ่ง อยากฟังไหมจะเล่าให้ฟัง มันมันเป็นเรื่องบังเอิญหรืออะไรไม่รู้นะแต่ว่าฉันมีความสุข คืออย่างนี้สมัยก่อนมีสำนักปฏิบัติธรรมล้านนาเนี่ยที่เขาเริ่มก่อสร้างใช่ไหมเริ่มก่อสร้างใหม่ๆ เจ้าอาวาสก็โทรมาว่าโยมอ้วน เนี่ยอยากจะ สร้างกุฏิให้พระมาภาวนาเนี่ยสักหลังหนึ่งเป็นกุฏิไม้ ใช้เงินหมื่นหนึ่ง เราก็แบบได้ได้ เราก็รวบรวมเงินอ่ะคนนั้นคนนี้คนนี้ร้อยหนึ่งรวบรวมรวบรวบได้หมื่นหนึ่ง ใช่ไหมส่งไปให้วัด พอส่งไปเสร็จปุ๊บก็จบถือว่าทำบุญจบแล้วบุญสำเร็จแล้วเราก็จบแล้วใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จำไม่ได้ว่าโอนไปนานแค่ไหนก็จำไม่ได้นะแต่ว่าน่าจะมีสองสามเดือนนะ แล้วกลางคืนฉันก็ฝันแบบเนี้ยนอนฝันไปว่าตอนเช้าอ่ะ เวลาเดียวกับยมบาลเนี่ย ฉันฝันบอกว่าฉันน่ะเดินไปไหนไม่รู้เป็นที่โล่งๆ อ่าเป็นที่โล่งๆแสงเนี่ยก็เป็นไม่มีไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีอะไรนะก็เป็นเมืองโล่งๆเป็นที่โล่งๆพอเดินไปก็จะไปเจอบ้านหลังหนึ่งสีขาวสวยๆมีโอ้มีลายกระหนกเป็นสีขาวแวววาววิบวับมีเสียงกุ้งกิ้งด้วยตอนนั้นอะ ในฝันนะ แล้วพอเสร็จพอเดินไปเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าบ้านมีเขียนป้ายบอกว่าบ้านอ้วน แล้วก็เราก็นึกได้อุ้ยนี่บ้านฉันแล้วในในวินาทีที่เราในฝันเราเห็นว่าเออถ้าเราไม่อยู่บนโลกแล้วนี่คือบ้านเรารอเราอยู่ ฉันคิดอย่างนี้เลยในในมันมันคิดเป็นอย่างนั้นนะแล้วมันก็อิ่มแล้วมันก็มีความสุขมากอะ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยก็ตื่นพอตื่นมาเสร็จปุ๊บอุ้ยตายแล้วทำไมมันอิ่มอกอิ่มใจจังเลยแล้วก็คิดในใจว่าบ้านหลังนี้คือบ้านเรารอเราอยู่ถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านไม้เราไม่ได้อยู่แบบโลกใบนี้แล้วอะไรเงี้ย แล้วพอเสร็จแล้วก็ฉันก็โอเคปกติก็ขับรถมาทำงานตามปกติร้านทำผมเจ้าวาดโทรมาบอกว่ากุฏิเสร็จแล้วนะ ใช้ชื่อว่ากุฏิอ้วน เธอดูดิ บังเอิญไหมหรือหรือหรือบุญที่เราทำมันสำเร็จรอเราอยู่ เราคิดเองหรือไม่คิดเองก็ไม่รู้แต่มันเป็นอย่างเงี้ย ฉันก็เลยเชื่อว่าสวรรค์มีจริง นรกมีจริงยมบาลมีจริง ไม่ทำไม่ทำอะไรไม่ดีนะคะ อะไรที่เคยทำไม่ดีพอมีสติแล้วก็หยุดทำ หยุดทำค่ะ เคยโกหกตอแหลเคยด่าว่าคนเคย ฆ่ามาลงมาแรงทำอะไรต่ออะไรที่มันไม่ดีลักทรงลักทรัพย์อะไรต่ออะไรต้องหยุดหมดนะคะทุกคน ฉันเคยลักตังอากงฉันละลักตังเจลักตังแม่ฉันเลย แต่ฉันก็ใช้คืนให้เขาสะสมเลยนะ ใช้คืนให้เขาอยากอยากสร้อยได้สร้อยซื้อสร้อยอยากแหวนซื้อแหวนอยากกินอะไรซื้อเลยอย่างเงี้ย ทำให้อย่างนี้เลย ฉันก็เลยฉันก็คิดว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยมันมีจริงๆนะเธอมันคือเรื่องจริงอะบาปบุญคุณโทษอะ มันคือเรื่องจริงนะเธอ เพราะว่าฉันเกิดมาจนอายุจะเจ็ดสิบอะฉันยังไม่เคยเห็นคนทำไม่ดีอะก่อนที่จะจากไปมีความสุขไม่แบบไม่ทรมานไม่มีเลย อืมขโมยตังแม่เคยหมดแหละฉันเคยขโมยตังเตี่ยฉัน เคยขโมยตังเตี่ยเตี่ยฉันจับได้ เป็นไรไหมเป็น ไปลักทรัพย์ของเตี่ยตัวเองบาปกรรม ไม่รู้จะใช้หมดเท่าไหร่เตี่ยจับได้ด้วยนะ ขโมยตังเตี่ย ใครเคยไหมขโมยตังพ่อแม่ <laughs> กูว่าเคยหมด หมอบีของจริงบอก พูดจริงๆนะฉันดูหมอดูที่แม่นๆแน่ๆเหมือนอาจารย์น้องนภพรเนี่ย ฉันก็เชื่อครึ่งเดียว ไม่เคยยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวกำลังจะไปทำน้ำพริกน้ำพริกปลาร้าผัดหมูสับใส่กุ้งแห้ง กินกับไข่ต้ม โดนตี ตีอ่ะ เห็นไหมเราจำได้เห็นไหม โดนตีจำได้ แต่ของคนอื่นไม่เคยขโมยนะฉันน่ะ โอ้ยคุณยายบอกเคยขโมยเงินแม่ อ๋อเหรียญห้าเก้าเหลี่ยมโธ่ จะจะพูดให้ฟังนะสมัยก่อนอันนี้เป็นเป็นเรื่องราวที่เขาก็เล่าต่อกันมาจริงๆนะสมัยก่อนนู้นเลยอะ สมัยก่อนนู้นน่ะครูบาบุญชุ่มอะ เออ ครูบาบุญชุ่มเนี่ย ก็จะเป็นครูบาที่ อ่าญาติโยมแบบนับถือสักการะบูชาเหมือนจัดงานกฐินเนี่ย แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย พอจัดงานกฐินเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ ก็เงินน่ะ อาจารย์ก็บอกยังไม่สำเร็จ เพราะในนี้มีเงินขโมย ไม่รับ นี่ครูบาบุญชุ่มนะไม่ไม่รับ อ่าแล้วตอนนี้พอเสร็จปุ๊บ อ่าก็ทำยังไงถ้าเกิดคนไม่ยอมรับ ต้องเอาเงินขโมยออกมาไม่งั้นไม่ทำบุญอันนี้เป็นเรื่องเล่านะ เป็นเรื่องเล่าก็สุดท้ายเลยก็มีคนออกมายอมรับว่า ขโมยเงินผัวมาทำบุญ <laughs> แล้วมันก็เป็นเรื่องขำมันนะ อืม เธอรู้ไหมเงินเงินบุญเนี่ยนะเงินคนทำบุญเนี่ย ไหนว่าหมอบีรู้จริงครับแม่ก็หมอบีเขาก็ถ่ายฉันถูกอะ ว่ามี ว่ามีว่ามีหนุมานอะรูปรูปหนุมานตั้งอยู่กับพื้นเขาก็ถ่ายถูกอะ ใช่ไหมแล้วเขาบอกว่า เขาบอกว่ามีมีของอย่างหนึ่งที่เป็นสีขาวๆเป็นงาเป็นอะไรเงี้ยที่วางอยู่กับบูชาอยู่ข้างบนก็มันก็มีจริงอะเธอ แต่เรื่องอื่นฉันก็ไม่รู้ว่า ถามว่าแม่นไหมเขาก็แม่นนะตอนที่เขาดูเราอะแต่เราก็ไม่ได้ตามไปดูไปอะไรต่ออะไรกับเขาเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ ใช่ไหมล่ะ เธอรู้ไหมจะพูดให้ฟังนะมีพวกอาจารย์เนี่ย มีพวกมีพวกครูบาอาจารย์หลายๆคนที่เป็นนักพยากรณ์เนี่ย สมัยก่อนคือแม่นมากนะเป็นของจริงแม่นมากทำนายเป๊ะเป๊ะเป๊ะ มีญาณสัมผัสมีอะไรต่ออะไรแต่นี้ ปัจจุบันเนี่ยมันมีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีความละโมบความโลภเข้ามาเกี่ยวข้องว่าจะต้องทำเท่านั้นจะต้องทำเท่านี้ ดูดวงเท่านั้นดูดวงเท่านี้คนพวกนี้นะเธอบอกเลยนะมันเจอกันฉันฉันด่าเลยนะ ดูดวงเท่านั้นเท่านี้ฮะ ไม่มีหรอกการดูดวงเราไปดูสิมันคือเป็นการเป็นทาน มันไม่ใช่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องพอมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเสร็จปุ๊บ ครูเขาไม่อยู่ด้วย ครูดั้งครูเดิมครูบาอาจารย์เขาไม่อยู่ด้วย เออจริงๆเขาเขาจะไม่แม่นเพราะว่าเขามีเขามีเงินเขามีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องคนดูดวงอ่ะ เขาการการเสียค่าคงค่าครูเนี่ยมันมีตามปกติอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ต้องมันก็ต้องพอดีพอดีด้วย ค่าครูบาอาจารย์เวลาดูดวงอะไรเงี้ย ใช่ไหมล่ะไม่ใช่เสียค่าดูดวงเสียค่า อ่าอะไรแบบ ดูดวงทีหนึ่ง เก้าแสนเก้าอะไรเงี้ยซื้อหินซื้อฮวงจุ้ยมาหมุนหมุน คนรวยคืออาจารย์ เนี่ยมีคนมีคนเข้ามาเนี่ยจะเอาน้ำพุมาน้ำพุมาติดตั้งหน้าบ้านอ่ะน้ำหมุนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรล่ะหินกิ้งบนน้ำอ่ะเงินเข้าบ้าน คุยไปคุยมาบอกยืมเงินอ่ะ ฉันบอกเอาไปเข้าบ้านเธอก่อน ช่วงแม่ดูแม่ทุกเช้า คนมีสัจจะไม่ผิดศีลใช่ใช่คนที่เกิดเป็นครูบาอาจารย์สมัยก่อนเมื่อก่อนตาฉันก็เป็นหมอโบราณนะตาฉันเนี่ย เออ ตาฉันก็เป็นหมอโบราณแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้เก็บตังคนด้วยนะ สมัยก่อนนะเป็นหมอยาโบราณอ่าหมอสมุนไพรโบราณคือตาฉันแท้ๆเลยคุณตาฉันนะ เออ จริงๆเธอ จริงๆเธอ ที่คอแขวนอะไรอ๋อเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานค่ะของแท้นะคะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานของแท้ หมอเต้ยบอกเวลาลำบากเข้าห้องพระ เธอรู้ไหมเข้าห้องพระได้อะไรหรือเปล่า พอเข้าห้องพระเสร็จปุ๊บเนี่ย เราไปเจอพระพุทธรูปเนี่ย ที่องค์ท่านเนี่ยถูกปั้นออกมาถูกแกะถูกหล่อออกมาด้วยความสงบ สายตาที่ร่มเย็นเป็นมิตร ด้วยอากัปกิริยาเนี่ยของพระพุทธรูปเนี่ยคืออากัปกิริยาของผู้ให้ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราเห็นภาพแบบนั้นน่ะมันทำให้จิตใจเราลดความรุ่มร้อนได้โดยการมองพระพุทธรูป แล้วก็ถ้าเกิดว่านึกไปถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะสงบนิ่งมีสติ พอมีสติเสร็จปุ๊บเนี่ยเรื่องราวอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันจะเราจะรับรู้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ตั้งอยู่เกิดขึ้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่ว่าความทุกข์หรือว่าความสุข มันก็ทำให้เรามีสติแล้วมันก็ทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตในสมองของเราที่ มันลุมเร้าจนหัวใจเราละลัวร้อนรน ก็ก็เข้าห้องพระก็ถูก แล้วก็บางคนบอกว่ามีทุกข์ไปเข้าวัดไปบวช ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ ฉันพูดให้ฟังนะว่าผู้หญิงเนี่ยบางทีโดนโดนแฟนทิ้งอะไรเนี่ยเครียดไปบวชหัวใจกำลังว่างเปล่าหัวใจกำลังแบบ ละทวยอ่อนละทวยไปหมดไปบวช ไปบวชเพื่อจะหนีทุกข์ มันจะหนีได้ยังไงทุกข์อ่ะถ้าเกิดเราจะหนีทุกข์อ่ะหนีที่ใจตัวเองที่บ้านถ้าเกิดเข้าไปแล้วเปลี่ยนทุกข์ไม่ได้อ่ะมันจะกลายเป็นเปลี่ยนที่มีความทุกข์ ไม่ใช่ไปปลดทุกข์ปลดวัดเนี่ย เอาถ้าเกิดมันปลดได้จริงๆเอาเราเอาความทุกข์ไปปลดไว้ในวัดเหรอ ในวัดมันก็จะมีแต่กองทุกข์ไม่มีกองสุขนะ แล้วพอหัวใจเรากำลังร้อนรนเข้าไปในวัดเนี่ย มีบางคนไปสึกพระมาเป็นแฟนก็เคยเห็นมาแล้ว ตอนหัวใจกำลังต้องการใครสักคนหนึ่งเนี่ย เธอรู้ไหมต้องการใครสักคนหนึ่งเนี่ยนึกถึง ตัวเองนี่แหละนึกถึงพ่อถึงแม่ถึงพี่ถึงน้อง อ่ะจะสับปลาร้าแล้วนะจะผัดปลาร้าแล้วนะ พร้อมดูไหมสิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวบ่ายโมงต้องออก พร้อมดูไหมสิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวบ่ายโมงต้องออก ออก แก้วน้ำสวยไปไปโอมานไปเที่ยวโอมานแล้วก็จะซื้อของที่ระลึกเป็นแก้วต่างๆไปประเทศไหนก็จะซื้อ